ลาลาลา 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 น้ำมาปลากินหมด น้ำลดหมดกินปลา น้ำหลากท่วมไหลมา ชาวประชา จะทำเช่นไร ลาลาลา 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 หนึ่งนั้นเตรียมกระเป๋าข้าวพายาเอาสักเก้ามื้อสองโทรศัพท์มือถือจดเบอร์ชื่อญาติมิตรทุกคนสามมีเบอร์สำคัญไว้เกิดเหตุวันใดจะไม่ลานลนอนามัยตำรวจชุมชนทุกผู้ทุกคนร่วมด้วยช่วยกัน ลาลาลา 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 สี่ต้องมีซักซ้อมเตรียมพร้อมปีละสองครั้งนั่นห้าเตรียมเงินสดเร็วพลันจะได้จ่ายกันถึงคราวจำเป็น หกจัดบ้านเรือนไว้หาสิ่งใดจะได้แลเห็น เจ็ดถึงคราวจำเป็นเกิดเหตุอย่าเพ่นหนีเพียงลำพังเราต้องช่วยดูแลเด็กคนชราและผู้พลาดพลั้งดูแลกันตามก่อนหลังสุดท้ายต้องฟังข่าวความเป็นไป ลาลาลา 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 น้ำมาปลากินหมด น้ำลดหมดกินปลา น้ำหลากท่วมไหลมา ชาวประชา จะทำเช่นไร ถึงน้ำมายังไม่ลด คนไม่ใช่มดก็คงอยู่ได้ จงเรียนรู้สู้พิบัติภั ย จงเตรียมใจสู้ภัยพิบัติ จงเรียนรู้สู้พิบัติภัย จงเตรียมใจสู้ภัยพิบัติ จงเรียนรู้สู้พิบัติภัย จงเตรียมใจสู้ภัยพิบัติ
ตั้งแต่ตัวฉันรอดตายอุทกภัยเมื่อปีห้าสี่ เรียนรู้สู้ภัยพิบัติบางจากร่วมจัดกับสพทนะสี Thailand Go Green เชิญชวนทั่วถิ่นเรียนรู้สิ่งดี สึนามิไฟป่าภัยแล้งทรัพย์สินเรี่ยวแรงสูญเสียปนปี อุทกภัยและแผ่นดินไหวพายุโหมใส่โหมใส่ดินถล่มทุกปี อุ๊ยตายน่ากลัวจังพี่แม่ น่ากลัวจังฮึ อันน่ากลัวจัง พวกหนูเมื่อร้องเชิญชวนคิดทบทวนป้องภัยอย่างดี ถุงยังชีพมีประจำบ้านสิบสองรายการจัดสรรทวนที อาหารแห้งยารักษาโรคน้ำบริโภคไม้ขีดด้วยสี นกหวีดและเสื้อชูชีพไฟใช้รวมหีบเข็มทิศต้องมี เชือกกระจกวิทยุเตรียมไว้มีภาพจัดใส่จัดใส่ข้างกายให้ดี อุ๊ยตายยอดเยี่ยมจังพี่แม่ ชอบใจ จังฮึอชอบใจ จัง
ตื่นกันเสียเถิดพี่น้องชาวไทย ร่วมแรงร่วมใจ สู้ภัยด้วยกันเถิดนา ป้องกันเอาไว้ อย่าให้มันเกิดขึ้นมา ภัยธรรมชาตินานา เกิดทุกคราเหมือนฟ้า ลงทาน จงร่วมแรงแข็งใจประสาน สู้ไปด้วยกัน ฝ่าฟันลุยไปข้างหน้า เรามีผู้นำ พลังงานทดแทนเข้ามาบางจากเป็นผู้นำพาช่วยเยียวยาพี่น้องชาวไทย พิษภัยที่เกิดจากมือของเรา โปรดจงแบ่งเบาช่วยนำเอาถุงยางชีพไป แจกจ่ายทั่วถึง พื้นที่พิบัติเสี่ยงภัยสพทมีความห่วงใย
รู้ว่าเสี่ยงเมื่อภัยใกล้เข้ามา รู้ว่าเหนื่อยที่ต้องหอบของขึ้นที่สูง อยากให้เธอลองฟังดูสักที เมื่อน้ำมาอย่ามัวทำเฉยไป อยากให้เธอตัดไฟป้องกันไว้ก่อนนะ เตรียมข้าวเตรียมของเก็บไว้ให้ดี ดินจะลงและให้เธอหลีกเลี่ยงในที่ลาดชัน เตรียมสิ่งจำเป็นไว้ทุกที่ ไม่ว่าไฟใช้หรือไม้ขีดมีด เสื้อชูชีพต้องมีนกหวีดเข็มทิศก็ดีอาหารกระป๋อง ยารักษาโรควิทยุ มีน้ำสะอาดก็เตรียมไว้ให้มี ดีกว่า มีเชือกเตรียมไว้ด้วยนะ กระจกหนึ่งบานก็มี ไว้ส่งสัญญาณให้ใครมาช่วยเธอ
ภัยพิบัติทำลายทรัพย์สินผู้คน ทั้งพายุฝนภัยแล้งแผ่นดินไหว ดินถล่มพายุควันไฟ หนาวร้อนเปลี่ยนไป ไม่เหมือนก่อนนั้น สึนามิ ไฟป่าพลานชีวา น้ำท่วมพริบตา พาโศกสัน เราจงรับมือป้องกัน ก่อนเกิดภัยนั้นเรียนรู้สู้ภัย เตรียมพร้อมตั้งสติกายใจ ดำรงชีพได้ไม่หวั่นไหว ทั้งอาหารที่อยู่ปลอดภัย จุดนัดหมายอุปกรณ์และยา โลกเปลี่ยนเราต้องเฝ้าติดตามรักป่าดินน้ำมีจิตอาสา ช่วยเหลือแบ่งปันพึ่งพา หากเกิดภัยมาเราพร้อมสู้ภัย